สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SuchiRa 634 Tarot นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นการอ่านไพ่ random นะคะมาเช็คเขากันหน่อยมาส่องเขาหน่อยนะคะว่าณตอนนี้เนี่ยพลังงานเขาเป็นยังไงอารมณ์เขาเป็นยังไงนะคะเช็คความรู้สึกของเขาว่าเขากำลังมีปัญหาอะไรไหมนะคะตัวเขาเป็นยังไงกันบ้างนะหลักๆเลยก็คือเช็คเขานะคะถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็จะอ่านไปตามนั้นนะคะอ่ะเริ่มกันเลยดีกว่าเช็คพลังงานคุณก่อนคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ จริงๆก็ไม่อยากเช็คพลังงานคุณเนาะ <laughs> แต่ว่าเช็คสักหน่อยก็ดีนะคะอ่ะเพราะเคยมีคนบอกว่าเช็คพลังงานสักหน่อยนะอยากเพิ่มความมั่นใจนะคะแต่จริงๆแล้วมันเป็น random เนาะมันก็อาจจะไม่ได้ใช่สำหรับทุกคนนะคะแต่ก็เช็คให้นะใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามานะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณก่อนเป็นยังไงได้บ้างคุณเป็นยังไงนะคะจะได้รู้ว่าตัวเขาเป็นยังไงนะ ตัวคุณ งานเยอะงานยุ่งหรือเปล่านะคะมีเรื่องของการทำงานเดินทางนะคะ หรือว่ามีการ คือเน้นเรื่องงานอะงานเข้างานเยอะนะคะดูแล้วงานเยอะ หรือมีภาระอย่างนี้ก็ได้เนาะมีการเดินทางนะคะอาจจะเป็นการเดินทางไกล หรือว่าอยู่ห่างจากบ้านอยู่ไกลบ้านเพื่อที่จะทำงานนะคะมีภาระมีหน้าที่เนาะตัวคุณก็ดูแล้วก็ดูจะช่วงนี้อาจจะลำบากสักหน่อยนะคะไม่ว่าจะลำบากในการเดินทางลำบากในการทำงานอย่างนี้ก็ได้นะอ่ะคราวนี้มาดูตัวเขา คนหลักๆที่คุณมาส่องในวันนี้คุณเป็นใครได้บ้างนะคะธาตุไฟขึ้นชัดมากคุณน่าจะเป็นธาตุไฟนั่นแหละนะ <laughs> ถ้าคุณเป็นธาตุอื่นๆก็ไม่เป็นไรนะคะแต่พลังงานของคุณในช่วงนี้คือมันลุกมันต้องไปมันต้องทำแล้วก็ต้องแบกภาระอะไรอย่างเงี้ยมีลักษณะของงานเยอะ งานเยอะ แล้วก็ดูเหมือนอยู่ไกลๆนะคะอยู่ห่างไกลหรือคุณพยายามเอาตัวออกห่างจากเขาก็ได้นะคะคราวนี้มาดูตัวเขานะคะตัวเขาเป็นธาตุลมราศีกุมก็ได้นะคะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยเห็นพลังงานชัดๆคือเป็นราศีธาตุลมเห็นไหม ไพ่ The Death ขึ้นมาไพ่ The Death ยังเป็นธาตุลมเลยไพ่ The Death ยังมีการตัดตัวเขาเนี่ยดูเหมือนกับพยายามคิดทบทวนคิดให้รอบคอบแต่เป็นการคิดแบบเข้าข้างตัวเองนิดนึงอะ แล้วก็มีลักษณะของการตัดจบอะไรบางอย่างนะคะมีการตัดการจบหรือมีคำพูดที่มีการตัดจบอะไร กับใครหรือเป็นคนที่เขาเคยทำงานในความสัมพันธ์ด้วยก็ได้หรือว่าเป็นคนที่ เคยทำงานกับคุณก็ได้หรือเขาค่อนข้างที่จะพูดจา ตรงไปตรงมาในที่ทำงานนะคะใช้คำพูด หรือในช่วงนี้เนี่ยดูพลังงานของเขาจะ หมกมุ่นก็ไม่เชิงหมกมุ่นหรอก มีการทำอะไรบางอย่างที่จะต้องจบ เหมือนเป็นโปรเจกต์ก็ได้นะคะ โปรเจกต์งานที่จะต้องทำให้มันจบ จบเพื่อที่จะได้เงินก้อน หรือว่าได้โบนัส หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามีงานพิเศษที่จะต้องทำอ่ะ เขาจำเป็นที่จะต้องทำหรือหาสูตรลับ หาผลลัพธ์ อะไรประมาณเนี้ย เป็นโปรแกรมเมอร์อย่างงี้ก็ได้เนาะ ทำอะไรที่เกี่ยวกับเบื้องหลัง หรือว่าทำอะไรที่มันต้องเป็นผู้ริเริ่มอะค่ะ พอริเริ่มแล้วเนี่ย ไอสิ่งที่เขาทำอะ มันจะต้องได้รับการตอบแทนที่ดี เหมือนเขาพยายามจบอะไรเนาะ หรือจบในเรื่องของความคิดก็ได้นะคะ ในการที่จะเหมือนจบแผนที่เขาทำอะ เพราะเป็นไพ่ของ Queen of Swords เนาะ เหมือนกำลังวางแผนเกี่ยวกับงานก็ได้นะคะ พยายามจบโปรเจกต์นี้ให้ได้ประมาณนี้ก็ได้ หรือถ้าเป็นความสัมพันธ์เนี่ย ก็มองดูว่าตัวเขาพยายามจบความสัมพันธ์ ที่เคย อาจจะคิดที่จะจบความสัมพันธ์แต่เหมือนจบแล้วก็ลองใหม่อีกครั้งอะไรประมาณนี้มันมีการทดลองอ่ะ คราวนี้มาดูกันว่าตัวเขาในตอนนี้นะคะ อารมณ์และความรู้สึกของเขาเป็นยังไงกันได้บ้าง คนคนนี้มีอารมณ์และความรู้สึกยังไง โอ้ อารมณ์เปล่าเปลี่ยวนะคะ เปล่าเปลี่ยวหัวใจนะ แต่ว่าไพ่ที่โชว์ออกมา การแสดงออกนี่คือแบบ ไม่สน ไม่แคร์นะคะ เอาเหตุผลตัวเอง แต่ใจลึกๆแล้วเนี่ย กลัวจะโดนทิ้ง หรือรู้สึกว่าเหงาอย่างนี้ก็ได้นะ ถามว่าอารมณ์เป็นยังไงอีกนะคะ ดูมีอาการต่อต้าน บล็อก ไม่อยากให้ใครรับรู้ ไม่อยากรับรู้เรื่องใครอะไรประมาณเนี้ย แต่ก็คิดมากคิดเยอะนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย ตัวเขาเนี่ยกำลังทบทวนกับสิ่งที่เคยทำลงไป หรืออะไรที่มันเคยจบลงไป เหมือนเขาก็พยายามที่จะ เหมือนเขาไม่ยอมรับอะ ไม่ยอมรับในการจบ ไม่ยอมรับในคำพูด หรือว่าการตัดสินใจอะไรประมาณนั้นนะคะ มีการทบทวนอยู่ อารมณ์ในช่วงนี้เป็นอารมณ์แบบ เคว้งคว้างนะ จริงๆก็รู้สึกอ่อนไหวนั่นแหละนะคะ แต่ว่าไพ่ที่โชว์ขึ้นมาเป็น Queen of Swords ถ้าต่อหน้าหรือว่าการแสดงออกหรือถ้าคุณไปแอบเห็นเขาในโลกโซเชียลมีเดียหรือว่าไปเห็นเขาเผินๆน่ะ ดูเหมือนเขาจะแบบ ดูชัดเจนดูตัวแม่เนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในใจลึกๆอ่อนไหวนะคะ เพราะว่าดูแล้วพลังงานน่าจะรู้สึกเหงา รู้สึกเคว้งคว้าง รู้สึกโดดเดี่ยว อาจจะเก็บตัวอยู่ที่บ้านนะคะ พักผ่อน พยายามพักผ่อนนี้ก็ได้ นอนน้อยก็ได้ คนคนนี้นะคะ แต่มีการคิดทบทวนแหละ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ย เขามีความรักนะคะ เขารักใครสักคนแหละ แต่เขาก็ไม่ค่อยพูดนะคะ อ่ะ มาดูกันซิว่าอารมณ์ความรู้สึกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย ตัวเขานะคะ มีอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกยังไงในช่วงนี้ค่ะ มีความรู้สึกแบบอ่อนไหว หรือว่า รักโรแมนติกอะไรยังไงไหมนะคะ ดูเหมือนคนคนนี้จะมีการปรึกษานะ ถ้าพูดถึงเรื่องของความรัก ความรู้สึกหรืออารมณ์ในเรื่องของความรักเนี่ย ดูเหมือนจะไม่ค่อยชัดเจนนะคะ หรือเขามีคนสองคนในเวลาเดียวกันหรือเปล่านะคะ มี Three of Pentacles ขึ้นมาเนาะ เขาพยายาม หรือเขากำลังปรึกษาใครสักคน อาจจะเกี่ยวกับตัวคุณก็ได้นะ คนที่ห่างกันไปนะคะ หรือว่าเขา พยายามปรึกษาคนอื่นเนาะในเรื่องของการทำงานอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าค่อนข้างที่จะ ทำงานเป็นหลักก็เลยอาจจะ ไม่ค่อยมีเวลาในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความรักเท่าไหร่ ในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยชัดเจน อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ อ่อนไหว อ่อนแอ ดิ่ง ประมาณนั้น อันนี้คือเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความรักเนาะ แต่คิดว่าเขาน่าจะมีการไปปรึกษา เหมือนเขามีคู่อยู่แล้วเนาะ หรือว่าเขา กำลังคิดถึง ถ้าถามว่าความรู้สึก ในเรื่องของความรักโรแมนติกเนี่ย เหมือนเขาจะคิดถึงควีนของเขานะคะ Queen of Cup คนที่เคยอ่อนโยนให้กับเขานะคะ แต่ว่ามีอีโก้ใส่กันอะเขามีอีโก้ใส่ควีนอะ เขารักนะ แต่เขาไม่ชัดเจนกับควีนคนนี้นะคะ คุณหรือเปล่าที่เป็นคนที่เขาไม่ได้ชัดเจนด้วยนะคะ เขาไม่ได้ให้ความชัดเจนทั้งที่ก็รู้ว่า รู้สึกกันยังไง แต่ด้วยอีโก้อะ มันก็เลยเหมือนกับเป็นตัวบัง ถามสักหน่อยเขารู้สึกกับคุณยังไงในตอนนี้ คนคนนี้นะคะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง เขาส่องคุณอยู่อะ เขายังติดตามเรื่องราวของคุณอยู่ จากโลกโซเชียลมีเดียหรือจากช่องทางที่เขาสามารถเห็นคุณได้ ช่องหน้าต่างก็ได้นะ แอบมาส่องคุณหน้าต่างข้างบ้านนี้ก็ได้นะคะ เขาคิดรู้สึกยังไงกับคุณ เขาอยากง้อคุณอะ คิดว่าคุณนี่แหละคนที่เขาคิดถึงนะคะ เขาอยากมาง้ออะ อยากมาขอเริ่มใหม่ได้ไหม แต่การเริ่มของเขามันก็เล็กน้อยเหลือเกินอะ จริงๆความรู้สึกเขาก็เป็นไนท์แล้วนะ พัฒนาขึ้นไปอีกระดับ แต่เขาอาจจะไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้หรือเปล่านะคะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า เขารู้สึกกับคุณแหละ แต่ว่า จะเริ่มยังไงอะ เริ่มไม่ถูกนะคะ เป็น Page of Pentacles ถ้างอนกันอยู่ไม่ได้คุยกันก็คือเขาอยากมาง้อ อยากมาขอโทษ อยากมาขอคบ แต่เป็นการคบแบบ step เล็กๆอะยังทำอะไรให้ไม่ได้มากกว่านั้นหรอก promise อะไรไม่ได้นะคะ สัญญาอะไรไม่ได้ มาดูกันว่าณตอนนี้อารมณ์และความรู้สึกของเขาเป็นยังไงบ้าง ที่มีเกี่ยวกับคุณ เขาเสียดายคุณนะ เขาเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าคิดว่าเขาจบแล้วหันหลังไปแล้วเนี่ย ไม่มีนะคะ เขาไม่ move on ไปไหนเลย ไพ่ move on ไม่ขึ้นเลยสักใบ ทั้งที่เขาอะพลังงานโชว์ออกมาว่าเหมือนเขาจะจบ พยายามจะจบ แต่เขายังกอดคุณไว้แน่น เป็น Four of Pentacles เสียใจ เสียดาย คุณคือความสุขที่สุดของเขาแล้ว คุณคือเนื้อคู่ตุนางัน คนที่ปราบเขาได้ ไพ่เขาโชว์เป็น Queen ใช่ไหม แต่ไพ่ของคุณคือ King of Swords แล้วก็มีไพ่คู่อีกก็คือ Queen of Cup กับ King of Cup คุณเจอเนื้อคู่ soulmate ที่ดื้อดึง คนคนนี้เป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ แต่ว่าไม่ได้อยากให้ยึดติดกับคำว่าเนื้อคู่นะ แต่บอกไว้ก่อน ทำไมถึงพูดว่าเนื้อคู่ เพราะว่าความรู้สึกมันอาจจะดูตึงๆ ดูแบบ intense นะคะ ไอ้ที่มันห่างหายจากกันไปไม่ได้สักที จบกันไปไม่ได้สักที เพราะมันมีแรงดึงดูด แรงดึงดูดจากอะไรที่เราเคยคุ้นเคย คุ้นชิน familiar กับมันในลักษณะที่ว่าเป็น past life relationship อย่างนี้นะคะ โดยส่วนมากคนที่เป็นเนื้อคู่เป็น soulmate กันเนี่ยเขาก็จะมี past life ร่วมกันมาเนาะ มันก็เลยเหมือนกับยังดึงกันไว้ มีพลังงานแบบนั้นนะคะ ก็เป็นไปในทิศทางนั้นคือเขาอยากมาง้อแหละ คุณคือความสุข แต่คุณเป็นถึง The Sun น่ะ แต่สิ่งที่เขาให้ได้แค่ Page of Pentacles ถ้าจะคาดหวังในคำสัญญา คาดหวังในการกระทำที่ดูชัดเจนหรือว่าเบอร์ใหญ่เนี่ย คนคนนี้ไม่น่าจะทำให้ได้ขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าดูมีอีโก้ มีทั้งอีโก้ มีทั้งเป็นทั้ง King of Cup เนาะ เป็นทั้ง Queen of Swords King of Cup เนี่ย represent ในเรื่องของคนที่รักแหละ รักมากแต่ไม่พูด ให้คุณดูจากการกระทำ แต่พอพูดถึงคำพูดเนี่ย ก็พูดมาก คิดเยอะ แต่เป็นในลักษณะที่แบบงอนงอนอะไรอย่างเงี้ย เป็นผู้หญิงขี้งอน ผู้ชายขี้งอนนะคะ มันก็เลยดูไม่ชัดเจน มันไม่ชัดเจนทั้งคำพูดและก็ความรู้สึก ในขณะที่คุณเป็นทั้ง Queen of Cup เป็นทั้ง King of Swords พูดคำไหนคำนั้นนะคะ ชัดเจนไม่มีอารมณ์เข้ามารู้สึก ไม่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง พอพูดถึงอารมณ์หรือความรู้สึก คุณก็แสดงออกอย่างชัดเจน ประนีประนอมอ่อนน้อมให้เขา ในขณะที่เขาเนี่ยรักนะแต่ไม่พูด แต่ไอสิ่งที่พูดกลับไม่ใช่สิ่งที่พูดแล้วทำให้ความสัมพันธ์มันไปข้างหน้านะคะ คนคนนี้ดูย้อนแย้ง ย้อนแย้งนะคะ อ่ะ แต่เขาก็เป็นเนื้อคู่แหละนะ อ่ะคราวนี้นะคะ มาดูกันว่าตัวเขาเนี่ยในตอนนี้ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันกับคุณหรือว่า ติดต่อกันน้อยเนี่ย ตัวเขานะคะจะมีการ take action ไหมหรือว่าติดต่อคุณไหม ตอนนี้ยังนอนจมกองเลือดอยู่ <laughs> ดูเหมือนคุณกับเขานี่ไปรบกันมาหรือเปล่านะคะ ดูเขาเหมือนจะโดนคุณ จวกซะ10 ดาบเลยนะ คนคนนี้ก็ยังมีความทุกข์อยู่นะคะ ทุกข์จากความคิดความรู้สึกนะคะ หรือคำพูดที่คุณมีต่อเขานั่นแหละ บาดใจเขาเหลือเกินนะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขางอนคุณอะเขางอนจากคำพูดของคุณก็ได้ ถามว่าความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงนะ ตอนนี้เขาคิดที่จะทำอะไรไหม เหมือนเขาก็ยังแบบ เขาเหนื่อยล้า ดูเหนื่อยล้า ดูพักผ่อนน้อยนะคะ ดูจมอยู่กับความรู้สึก จมกับความคิดที่เข้าข้างตัวเองอยู่ คิดแต่ว่าตัวเองถูกอะไรประมาณเนี้ย มันมีลักษณะแบบนั้น ก็เลยทำให้สถานการณ์นี้เนี่ยยังแฮงเอาไว้อยู่นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เขาแฮงเอาไว้เนี่ย เขาไม่อยากจะผีผามไง เขาไม่อยากจะกลับมาหรือว่ากลับมาแล้วมาพูดหรือว่าทะเลาะกันกับคุณเนาะ เพราะพลังงานขึ้นมาต่างคนก็เป็น เขารู้สึกว่าตัวคุณอะเป็น King of Swords คุณพูดอะไรมาเขาก็ จนตรอกตลอดเลย เลยยังไม่อยากจะ คุยด้วยณตอนนี้ ถ้าคุยเนี่ยอาจจะทะเลาะกันอีกนะคะ เพราะต่างคนก็ต่างถือดาบอะไรเงี้ย เขามองว่าคุณก็ชัดเจนอะคุณก็ มาเหนือ เขาสู้คุณไม่ได้นะคะ แล้วพอจะอ่อนโยนอ่อนไหวกับคุณนี่ก็ ไม่ใช่คนนิสัยแบบนั้นด้วยสิอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้เขาแบบ อาจจะ ชะลอเอาไว้ก่อนในเรื่องของการติดต่อคุณมานะคะ แต่พยายามไป balance ตัวเองอยู่ พยายามไปสอนตัวเองอยู่ <laughs> พยายามไปเรียนรู้ตัวเองอยู่นะคะ เป็น The Temperance นะ พยายามไป balance ตัวเอง ก็คือพยายามไปปรับอารมณ์ของตัวเองนั่นแหละ อารมณ์ดีเมื่อไหร่ก็จะกลับมาประมาณนั้นนะคะ เนี่ย ในช่วงนี้ก็เหมือนปรับอารมณ์นะคะ ไปแอบดื่มไวน์คนเดียวนะ ไปพักผ่อนนะคะ ลองไปใช้ชีวิตหรือไปทำอะไรบางอย่างที่แบบอยู่กับตัวเองคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ มาดูกันซิว่าคนคนนี้เนี่ยมีความสนใจ อะไรในตัวคุณบ้าง เขาคิดและรู้สึกยังไงนะตอนนี้ เขาสนใจในความที่คุณเป็นคนฉลาดนะ คิดสิ่งใดคุณก็ทำได้ คุณ manifest ได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาสนใจ เขาสนใจอะไรอีก โอ้ สามดาบ เขาสนใจ เขามองว่าคุณอะ กำลังดึงดูดคนอื่นๆเข้ามาในชีวิตหรือเปล่านะคะ เขามีความหึงคุณด้วยแล้วก็เสียดาย ก็แต่ว่าเขาน่าจะไปรู้ว่าคุณมีคนเข้ามาจีบหรือว่าคุณกำลังคุยกับใครอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้าไม่มีคุณแค่คุยเล่นคุยแบบคุยเตาะคุยไปเรื่อย คนคนนี้ก็ หวงหึงคุณอยู่นะคะ แต่ทำอะไรไม่ได้ ไพ่ Eight of Swords เนี่ยอาจจะเคยพูด แซะคุณก็ได้เนาะเคยพูดอะไรบางอย่าง หรือเคยตกลงอะไรกันบางอย่าง หรือเขารู้สึกว่าเพราะคำพูดของเขานี่แหละทำให้คุณต้องไปเป็นแบบนี้แน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเคยพูดว่าเขาไม่ดีเขาไม่ดีเท่าคุณหรอก เขาไม่ดีสำหรับคุณหรอก ไปมีคนอื่นเถอะอะไรประมาณเนี้ย เนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ย ใจเขาก็อยากจะมาเคลียร์ใจนะ อยากจะมาลองอีกครั้งหนึ่งนะคะ สืบเรื่องของคุณอยู่ในตอนนี้เนาะส่องดูอยู่ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ คุณให้อภัยหรือยัง คุณพร้อมจะเคลียร์ใจไหมนะ ถ้าพร้อมเคลียร์ใจเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะหาโอกาสหาเวลานะคะ ในการที่จะมาเจอ หรือว่ามาคุย หรือหาทางเลือกให้กับคุณ หรือหาทางออกอยู่ว่าจะไปหาอะไรมาง้อคุณดีประมาณนั้นก็ได้ อ่ะคนคนนี้ในตอนนี้โสดไหมคะ คนคนนี้ในตอนนี้คุยกับคนอื่นไหม หรือว่าโสดไหม มี Queen of Pentacles นะ ไม่แน่ใจนะคะว่าเขามีใครที่หนุนเขาอยู่หรือว่าเขาหนุนใครอยู่หรือเปล่านะคะ แต่ไพ่ขึ้นมาคือนิ่งๆอ่ะ มีความนิ่งๆ แต่มี Queen of Pentacles เอาอย่างนี้แล้วกันมีสองเรื่องในกรณีที่เขานะคะ คุณรู้อยู่แล้วว่าเขามีคนอื่น ก็คือเขาก็มีนั่นแหละ แต่ว่าเป็นอะไรที่นิ่งๆในความสัมพันธ์ เป็นอะไรที่ต่างคนต่างอยู่ในความสัมพันธ์ แต่ถ้าเขาไม่มีใครนะคะ ก็มองดูว่าตัวเขาอะก็นิ่งๆอยู่กับตัวเอง เพราะไอ้ที่ไปหาเรื่องมาก็เยอะอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยก็เลยลองอยู่นิ่งๆกับตัวเองดูก่อนประมาณนั้นนะคะ เพื่ออยู่ได้ อย่าเพิ่งบอกว่าตัวเองเหงา ลองอยู่กับตัวเองดูก่อนอะไรประมาณนั้นนะอ่ะก็ประมาณนี้แหละ อารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของคนคนนี้ในช่วงนี้นะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันว่าตัวเขานะคะ อยากพูดอยากฝากบอกอะไรกับคุณไหมนะ ตัวเขาคนนี้นะคะ อยากพูดหรืออยากฝากบอกอะไรกับคุณไหมคะ ตัวเขาคนคนนี้อยากพูดหรืออยากฝากบอกอะไรกับคุณไหมคะ Escape นะเห็นไหม เป็นเด็กนะคะ พอเวลาอะไรที่มันยากๆ พอมีอะไรถึงบทบาทที่จะต้องพูดก็ไม่พูดไม่เคลียร์ใจนะ วิ่งหนีอย่างเดียว เขารู้นะคะ เขารู้ว่าอันนี้เป็นนิสัยที่ไม่ดีของเขา เขายอมรับแหละ เป็นเด็กนะ แต่ณตอนนี้เขาก็ไม่ค่อยพอใจกับสิ่งที่ตัวเองทำเท่าไหร่นะคะ เขาถึงอยากขอโทษคุณไง Mistake นะ รู้แล้วว่าตัวเองทำผิดนะคะ Secret มันมีความลับอะไรบางอย่างที่เขายังไม่กล้าบอกคุณ หรือเขาอยากจะเล่าให้คุณฟัง เขาอาจจะไปทำอะไรพลาดมาก็ได้นะ <laughs> แล้วก็อยากมาเล่าให้คุณฟังนะคะ มี Secret เขาไม่ได้บอกคุณในหลายๆเรื่องอ่ะ อาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกของเขาก็ได้ เห็นไหมโซไทย คุณกับเขาเป็นเนื้อคู่ที่เคยเป็นคู่กันมาก่อน แล้วก็อาจจะไปทำอะไรผิดพลาดก็ไม่รู้เนาะ อดีตชาติที่ผ่านมานะคะ เลยติดตามกันมา แล้วก็ต้องมานั่งทำความรู้จักทำความเข้าใจกันใหม่ ดูเหมือนคนคนนี้คุณจะออกไปจากเขายาก ตัวเขาเองก็ออกไปจากชีวิตคุณยากนะคะ เพราะว่า ยังไงยังไงก็ยังวนกลับมา หรือว่ายังไงยังไงก็ยังรู้สึกถึงกันและกันได้อยู่ดี เพราะมีจิตวิญญาณ เดียวกันก็ได้นะ เป็นจิตวิญญาณที่ connect กันก็ได้ ก็คือ soulmate นะคะแหละบางคนก็อาจจะเป็น twin flame ได้ แต่กระต่ายไม่เห็นพลังงานของ twin flame ขึ้นนะคะ ก็น่าจะเป็นเนื้อคู่ soulmate นี่แหละ ที่ต้องมาแก้ไขกันนะคะ ตัดยังไงก็ตัดไม่ขาดได้ไหมถือดาบอยู่แท้ๆตัดเชือกตรงนี้ไม่ขาดเลยนะแต่จริงๆแล้วไพ่ The Death เนี่ยคือตัด จบแล้วก็เริ่มใหม่ แต่เนี้ยดูแล้วตัดยังไงก็ไม่จบนะคะ ก็ประมาณนี้นะ อาจจะไม่ใช่คลิปของทุกๆคนนะคะ อาจจะเป็นแค่บางส่วนเท่านั้นเนาะก็ไม่ว่ากัน คลิปนี้ไม่ใช่ก็อาจจะเป็นคลิปหน้าได้ แต่ทางที่ดีคือดูดวงส่วนตัวนะคะ แค่นี้ไปกันแล้ว บ๊ายบายค่ะ